สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกรพยนต์อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยู่นี่ครับกับรถ Vios นะครับข้างหลังผมนะครับมีเรียงกันเต็มเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมส่วนใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 1.5e นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าที่หลอดอยู่มีสีอะไรรุ่นอะไรปีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองได้ชมได้เลยครับ โอเคครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนเลยครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสีออกฟ้าๆนะครับประกายม่วงๆหน่อยๆนะครับผมออกแบบว่าสว่างๆนะครับโทนสว่างๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่นปี 2012 นะครับคันนี้จะขายอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับผมสำหรับตัวแรกของเรานะครับตัวที่2นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับผมจะออกเป็น ทองๆนิดหน่อยนะครับผม สีก็จะดูแบบ ไม่เหมือนใครดีนะครับผม เนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว E เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นเกรดปี 2015 นะครับ ตัวนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับผม ครับตัวนี้ 349,000 บาทนะครับ มาที่ตัวสีเทากันบ้างนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเพิ่งมาใหม่เลยนะครับผม เพิ่งมาใหม่เลยเนี่ยครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปี 2017 นะครับ รุ่นปี 2017 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับผมสำหรับตัว Vios 1.5e ปี 2017 นะครับผมสภาพก็เดิมๆกริบๆทุกคันนะครับผมการันตีได้เลยนะครับผม โอเคด้านข้างผมครับนี่เลยครับ เป็นตัวปี 2017 อีกเช่นเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับในรุ่น 1.5e ตัวนี้นะครับในปี 2017 ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับ ถัดมานะครับอีกคันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นคันสีขาว นะครับ รุ่นนี้ก็ปี 2017 เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ตัวนี้เลขไมล์ค่อนข้างจะน้อยสุดเลยนะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผมสำหรับ Vios ตัว 1.5e สีขาวคันนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับคันนี้เขาแต่งใส่ล้อแม็กมาให้แล้วด้วยนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกนะครับรถที่นี่ก็จะคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ ก็ จะเน้นเป็นรถสวยเดิมๆนะครับ จะไม่มีการชนหนักไม่มีการย้อมแมวอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเลขไมล์ก็จะแจ้งตามจริงเลยนะครับ ไม่มีการกอเลขไมล์นะครับผม นี่ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆวันนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา Vios อยู่นะครับ ติดต่อผมได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะแปะ ช่องทางการติดต่อต่างๆอะไรเอาไว้ให้ นะครับผมนี่ครับผมพาดูด้านหลังรถเป็นไงครับ นี่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวครบรอบ 55 ปีของ Toyota พอดีนะครับถ้าตัวที่ครบรอบแต่รุ่นของ Toyota เนี่ยเขาจะมีโลโก้ นะครับเป็นรุ่น 50 ปีนะครับผม โทษทีครับเป็น 50 ปีนะ ครับแต่เพราะปัจจุบันนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่น 60 ปีละที่ขายอยู่ในตลาดปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น 50 ปี นะครับผม นี่ครับรถใหม่ๆนะครับเพิ่งมานะครับผม หวังว่าลูกค้าคงจะชอบนะครับ ถ้าใครสนใจรถ Vios นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถจริง อยากจะมาทดลองขับนะครับ อยากจะดูสภาพเบื้องต้นนะครับ แอดไลน์ผมมาได้ตลอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการบริการลูกค้าให้ทันทีเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคก็ถือว่า ครบถ้วนนะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่หมดนะ เพราะว่ามีจอดข้างในอีกหลายคันเลยครับตัว Vios นะใครที่อยากได้นะครับ มีตัว G ตัว J ก็มีนะครับผม แต่ตัวนี้เราจะเป็นตัว E นะเพิ่งมาใหม่ผมก็จะมารีวิวให้ดูแบบนี้แหละ เอ้า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่รับชมนะครับผมแล้วก็ต้องลาคุณลูกค้าไปก่อน นะครับ โอกาสหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ดูอีกก็เดี๋ยวติดตามผมเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ